สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหาร ทางภาคอีสานนะครับ แจ่วบองนั่นไงเนาะ ครับจะทำแจ่วบอง สูตรของแต้เนาะ สูตรทางอีสานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ ฮักความอนุเคราะห์นะครับ จากผู้ครัวเขานะครับ พ่อใหญ่ซาตอนนี้กำลัง เตรียมเครื่องทำแจ่วบองนะครับ ครับ เราจะทำให้ดูนะครับ จะใส่อย่างพ่องนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เอา บะเขือส้มนะครับหรือบะเขือเทศนะครับ มา ปิ้งถ่านนะครับให้มันสุกหน่อยเนาะ นะครับ ซึ่งบะเขือเทศก็มี คุณค่านะครับสรรพคุณมากมายนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ มันช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับ ประโยชน์ของบะเขือส้ม ทำกับข้าวไปตัวก็บอก เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปตัวนะครับใครเป็นสิวนะครับ ใช้น้ำมะเขือส้มนะครับ พอกหน้านะครับ อยากคือหน้าตึงก็ใจได้นะครับเอามาพอกหน้านะครับเน้อ ครับ ตัวนี้เขาจะมีข่านะครับ ใบมะกรูดซอยเนาะเนี่ยเนาะมะกรูดจะโคกนะครับ แล้วก็ ปลาร้าซับ ปลาร้าอย่างดีนะครับซับ ครับอันนี้เขาก็ เอามะเขือส้มนะครับมาเผาถ่านแอนถ่านนะครับ เราจะมาเป็นทำเครื่อง ในการทำ แจ่วบองนะครับ อีสาน ครับขณะที่รอนะครับ ครอบครัวเขากำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกจะมาแนะนำนะครับ ไผ่พ่องนะครับ ที่ว่ามีญาติพี่น้องอยู่กับตัวเองนะครับ เป็นหวัดเป็นไข้นะเป็นไข้หวัดนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกจะมาแนะนำนะครับ นี่นะครับหอมหัวใหญ่ อยู่ตามตลาดตามกาดทั่วไป ตอนนี้ใครมาดูแล้วซื้อติดตู้เย็นไว้นะครับลูกหลานตันเต้า พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้อง เป็นไข้หวัดนะครับคัดจมูกนะครับนอนตอนกลางคืนหายใจออกหูดังข้างเดียว บางคนก็หายใจบ่ออกเลยหายใจออกทางปากนะครับ เราจะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ไข้หวัดและได้ผลดีด้วยนะครับ ครับ ไข้นะครับที่เป็นไข้หวัดนอนกับข้างกลางคืนที่อย่างที่บอกนะครับ หายใจบ่ค่อยออกคัดจมูกนะครับ นี่นะครับ เขาจะฝาน หอมหัวใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นชิ้นอย่างนี้ สองชิ้นนะครับว่าจะกินนะครับ เขาจะเอามาอย่างครับ เอามาใส่ ฝ่าเท้านะครับ สมมติว่าฝ่าเท้านะครับ ใส่แบบนี้นะครับ นี่ต้องมีถุงเท้านะครับ ใส่สวมเข้าไป เพื่ออยู่ฝ่าเท้านะครับ ถ้านอนกลางคืนรับรองได้นะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่ทั้งสองข้างนะครับ ใส่ถุงเท้าทับนะครับ และหายใจจะได้โล่งนะครับ แล้วหอมหัวแดง หอมแดงนะครับ เอามาอย่าง เด็กละอ่อนไผกระจ่างนะครับ ที่เป็นไข้แบบบ่มีหอมหัวใหญ่ ใช้หอมแดงนะครับ ทุบๆ ทุบแบบนี้นะครับ ประมาณสักสี่ห้าหัว แล้วเอาไปวางบนหัวเตียงนะครับ หัวเตียงคนที่ หายใจบ่ค่อยสะดวกนะครับ จะใจ๊ได้ผลดีนะครับ นี่นะครับ ของเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าเฮามองข้ามนะครับ นี่นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ นะครับ สรรพคุณหอมหัวใหญ่นะครับ ครับผม วันนี้ก็ คือความรู้นะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ได้หันมาได้ศึกษามานะครับ เป็นอย่างดีนะครับผม ครับ ตอนนี้เฮาก็สับปลาร้านะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณสี่ห้าตั๋ว ปลาร้านี่ก็มีสรรพคุณเหมือนกันนะครับ น้ำปลาร้าก็มีตึงคาร์โบไฮเดรตนะครับ มีไขมันนะครับ สรรพคุณ หลายอย่าง ข้อเสียก็มีนะครับ ข้อดีก็มีข้อเสีย มีตึงมีข้อดี ตึงข้อเสีย ข้อเสียก็คือเวลาเฮาหมัก เนี่ยคือมัน เป๋นเร็วล้ำไปนะครับ มันก็เกิดอันตรายกับสุขภาพเฮานะครับ ครับ เฮาจะสับไปเรื่อยๆนะครับ ครับ นี่นะครับ เขือส้ม ใผบ่มักดิบ นะครับ ก็กินซอสมะเขือเทศนะครับ หรือน้ำมะเขือส้มได้นะครับ มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เฮาจะทำอาหารไปตวย แล้วก็บอกสรรพคุณของ พืชผักสวนครัวเฮาไปตวยนะครับเนาะ ครับ นี่เฮาใส่ใบมะกรูด ไปตวยนะครับ ข่าสักหน่อยนะครับ ครับ
หอมขาว
หอมขาว กระเทียมนะครับ กระเทียมหอมขาวก็ใส่ตวยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีข่า หอมขาว หรือกระเทียมนะครับ ใบมะกรูดนะครับ มันจะโขลก ใส่พริกป่น อ๋อ พริกป่นด้วยนะครับ นี่ครับ ครับ มันจะโขลกไปเรื่อยๆนะครับ ครับ โขลกแล้วจีแล้วเราจะแกะมะเขือส้มที่เราเผาไฟนะครับ เอาใส่นะครับ อยากกิ๋นตี้บ้านได้นะครับ เก็บไว้ได้เมินตวย กิ๋นกับ บะม่วงนะ เดี๋ยวจะถึงเมษานะครับ มะม่วงจะออกแล้ว กิ๋นกับมะม่วง กิ๋นกับข้าวเหนียวนะครับ จิ๊นทอด หมูทอด ป๋าทอด โอ้ สุดยอดเลยนะครับ แจ่วบองสูตรอีสาน ครับ นี่นะครับ มะเขือส้มสักสามสี่แก่นนะครับ เผาไฟแล้วก็เราจะก้อย ตำนะครับ บด บด บดให้มันเข้ากันนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะปลาร้าสับใส่ลงไปนะครับ แจ่วบอง แล้วเราจะไปตำๆ กันนะครับ ครับ ตอนนี้เราใส่ไปแล้ว เราใส่ผงชูรสลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะคลุกเคล้า ครับ โอ้ เป็นดีตาแซ่บ ครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ แจ่วบองสูตรอีสาน เกลือบ่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าน้ำปลาร้ามันก็เค็มอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลย ครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอก มาได้ตึงสูตรแจ่วบอง ได้ตึงแจ่วบองกลับบ้านนะครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกมาแนะนำสูตรอาหารอีสาน คนเหนือก็ทำได้นะครับ พอแล้วครับนี่ วันนี้ได้ตึงสาระนะครับ เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะครับ ได้ตึงสูตรอาหารนะครับผม ใครมาดูใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ทางยูทูบนะครับ โอ้ สีสันน่ากินขนาดนะครับ แจ่วบองสูตรอีสานของแท้ ครับ นี่เราจะจิ้มดูนะครับ ถ้ามี <coughs> ปลาทอด จิ้นทอด กับตัวจะลำนะครับ แจ่วบอง กับผักสดๆ ลำนะครับ ครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ป้อครัวของเฮา ป้อใหญ่ซาครับ ที่แนะนำสูตรแจ่วบองนะครับ ครับผม นี่ที่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็ได้มาแนะนำถึงสูตรแจ่วบองเนาะ แล้วก็สูตร แล้วก็พืชผักสวนครัวที่เฮาใจ๊ประโยชน์ได้นะครับ ครับผม เป็นไงครับ ชอบก่อครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ใช่หรือแม่นเนาะ กดซับสไครบ์ แล้วกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ